ตอนนี้นะคะอยู่ที่บูธ ซี ยี่สิบสามไปซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของจังหวัดลำพูนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสุภชัยครับ
ค่ะคุณพี่อยาก ให้พี่อธิบายเกี่ยวกับสินค้าค่ะพี่สินค้าที่พี่ทำเกี่ยวกับอะไร
เป็นผลิตภัณฑ์จากผ้าฝ้ายแปรรูปนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะมีผ้าคอตตอนญี่ปุ่นเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ คือจะมีงานงานถักก่อนนะงานถักแล้วก็ตัวนี้จะเป็นงานปักครับ มีทั้งเครื่องจักรปักปักมือแล้วก็ปักจักรด้วยครับ
แล้วสินค้าตัวไหนที่ได้รับรางวัลโอท็อปอะคะ
ก็จะเป็นผ้าคลุมเตียงนะครับ มันอยู่ด้านในครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วคือกลุ่มกลุ่มชุมชนกลุ่มไหนคะที่เป็นคนเป็นคนทำของ
เอ่อส่วนมากจะเป็น ชุมชนใกล้ๆบ้านนะครับ
ในละแวก
ใช่ครับ ที่บ้านจะเป็นอำเภอป่าซางครับ ก็คือชุมชนที่นั่นเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วพี่รู้สึกยังไงกับการได้เข้าร่วมงานครั้งนี้คะที่ออกมา
ก็ก็ถือว่าได้ร่วมกิจกรรมของเอ่อของของหน่วยงานของราชการนะครับ ก็คือ ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะก็คือเหมือนกับว่ากระจายรายได้สู่ชุมชนด้วย ถ้าสมมติเรามาจำหน่าย ก็ได้จ้างงานเพิ่ม
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ สวัสดีครับ